สบายดีสบายดีผมมาพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมันนี้ก็มาพบพอกับซอกซอกกึมคือเก่าคือเก่า ชีไม่เมื่อยละละพี่น้องเอ้ยแต่ก็ต้องสู้เนาะพี่น้องเนาะ มีชีวิตลมหายใจก็ต้องสู้ต่อไปเป็นคนก็ได้ว่าซัก อ่ะมื่อนี้ก็มากับสว่างสลายคือเก่าเดี๋ยว สิพาสว่างสว่างเอาน้ำเป๊ปซี่ไปให้สร้างเจ้าน้ำ ให้น้องมะนาวเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็มีซื้อกาแฟมาฝากเป๊ปซี่แล้วก็ สว่างจะถือไม่ค่อยได้เด้อ น้ำกระตานี่กับแม่น้องข่อยนี่ถือมาเด้อ ตามมาเร็วๆนะ นี่พี่น้อง โอ้ยนักแขนแขนกง อ่าโทมาแก่น้ำบอทเตอร์ จะจะลดแล้วเนี่ย ฮะ เจ็ดรถ เออ ขอบใจเจ้าของเฮือนเนาะเพิ่นแบ่งน้ำให้ใส่เนาะ เดี๋ยวแล้วก็จังสิว่าเสียค่าน้ำค่าไฟซอย ซอยเพิ่นจักหน่อยจักเล็ก งามแท้บักเพชรนี่ งามแล้วนะมึงเนี่ย ผักปลอดสารพิษแสดงว่าดูขนาดได้เฮือลังนี่ สร้างกำลัง เจ้าน้ำนะพี่น้องคำสิมาอยู่พี่กะ มันก็บอกไกลไปได้น้องกับบ้านกะ ใกล้ๆกันหนึ่งเนาะ ตัว มานี่ มาแม่น้ำกินนี่เอาวะนี่ มาน้ำกินนี่ มาหิวแม่น้ำเดี๋ยวแล้วทิมได้นี่ ห่วยซื้อไม่กินแล้วยังย่างไปเชยอยู่บ้าน โอ้ย
สบายดีสบายดี
สบายดีอ้าวตัวสองมือสามมือจะมาเจาะนี่
ขอบใจขอบใจขอบใจ อ๋อเย็นเย็นแท้นี่เนาะ
เจ้านี่ตัวข่อยสองมือสามมือไปย่าง
โมเมนตัวโมเมนตัวเพราะว่าเขามันเขายากธุระเขาเวียกงาน
น้องมะนาวแห้งห้ายอยู่
มันเมื่อบ้านแล้วเพิ่นว่ามันเมื่อต้มไข่เพิ่นว่า
เอา เอาขึ้นมาเจาะทางนี้นี่ตุ
เอ้าอันนั้นพระเจ้าเพิ่นว่ามันเปื้อนเพิ่นว่ามันยามฝนนั่น
เออจากแล้วเราแต่สาคนขึ้นมาทางนี้
เออ เพิ่นบอกว่าเขาคือบอกว่าเอาบ่ก็มาหุง
ยันว่าไก่สวนพันเนาะ
เพิ่นว่าบ่เอา เออมันมันว่ามันเปื้อนยามนั่นน่ะ เปื้อนแล้วมันเลยก็เลยให้มาเอาทางนี้
เออ อืม
ว่าสิเอาทางนี้พัดจะนอนเป็นหน้าเดินนะเดี๋ยวบ่อยากให้เอามันแค่นี้นี่
ได้จักเม็ดแหละ
ได้ครับเปลี่ยนเสียมเลยเลย
ฮะ
เปลี่ยนเสียมควานหูใหญ่น่ะ
หูใหญ่
เออ
อันนี้เพื่อไว้ไปจะให้ใส่ได้ก็ได้เห็นบ่
ได้ แสดงได้อันนี้นะ
เออ อืม
ว่าเขาเฮ็ดเพื่อไว้แล้วเนี่ยนะ
เออ
อยากมีพื้นที่ไฟเอาไดลงใส่ได้สบาย
เออ
เป็นยัง ว่ามันเพื่อที่ไว้เอาใส่ไม่สบาย แล้วยางมาไทยนี่เนี่ย
มากับเขาสว่างฮากมาแต่ บ้านดงเงี้ยไปส่งกันนะเขาไปส่งกัน เครื่องก่อสร้างกับเจ้า อืม ใครเจนบ่แดดเนาะตู้เนาะ
เออมันบ่ได้ไปไหนมันนี่พดอยู่ธรรมดา
เออ ฮอดแต่เช้าผู้บ่นี่
ฮะ
ฮอดแต่เช้าบ่
แต่แปดโมงคุณ
เออ
แต่ตอนเจ้า เขามาฮอดนั่นนึงค่อยๆก็บอกว่าซื้อปิ้งไก่มากินเด้อนี่ค่อยบอก <laughs> หากมาก่อนนั้นอยู่เขาออกมาจากบ้านได้
บ่ เออ
ออกมาจากบ้านเลย
ป้ามาเบิ่งก่อน
เพิ่นว่าห้องเพิ่น นั้นหนึ่งมาทิศเดียวรถ โอ้คำว่าพี่โตบ่อยาก ยาดอกว่ามันได้พี่โตดอกยาอันนี้มันก็สามสี่คนแล้ว
อืม เออ
เมื่อมาหนึ่งอีกเพิ่นว่า มันต้องออกมา
มีน้ำอยู่บ่โต มีน้ำอยู่บ่
อะไรก็
มีน้ำอยู่บ่นี่
มีแล้ว ถ้ามันใหญ่มันต้องมีแล้วน้ำ
จักเม็ด
น้องท่านจักท่านได้แล้วเด้
เขาจ้างไปเจาะอยู่บ้านทางบ้านอันสวรรค์ไปบ่
เบิด เบิดเสียมันนี่แหละนี่เบิดเบิดก่อนกัน
บดเสียมันนี่บ่ คันว่าคันว่าจ้างไปจ้างจ้างไปเจาะอยู่สวรรค์ไปอยู่บ่
ตั้งแต่ถามหน้าเพิ่นนั่นแหละ
มีคนให้ไปจ้างอยู่สวรรค์นี่ลองเบิ่งนี่
มัน
ถ้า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 สร้างเขาลายมือยังบ่ได้ไปอยู่
เขาก็สิไปกันเพราะสินี่เขาเคยลงไปอยู่
เออมีคนหนึ่งเขาเจ้าสิไปเสียจะไป
เจาะใส่ใดเลยบ่ใส่ไปใด
เออเจ้าใส่ใด
ใส่ใดไปเฮาใส่ให้เลย
อืม ประมาณเท่าไหร่
ถามหัวหน้าเพิ่นโลดนี่สบาย ใส่ใดเจ้าอยู่สวรรค์นี่นะ ใส่ใดจุ่มบ่ด้วยว่าใส่ไหลง่อยเด้อ
ได้จุ่มเท่าไหร่
มันได้จรวดเลยนะ
เท่าไหร่จรวดนะ
บ้านไหน
อยู่สวรรค์
บ้านไหนอ่ะ
บ้านใด
บ้านคุณแหละ ทางตลาดโลกนะ
บอลได้ก็ได้บอลบ่ได้ก็บ่ได้ได้สวรรค์กัน
เออบนตลาดโลกอ่ะเด้
อ๋อ
ขอไปไหนให้มีน้องชายใหญ่ดอก
เอาไปทางซอยกับมันนี่นะ
แมนแมน
ทางหลังตลาดโลกครับบ่
เอาแม่
เออเออ
สมมติว่าใส่ใดจรวดเลยจุ่มมันก็โชคดี
มันมา มัน มันบ่มีเหตุการณ์ได้ครับ
ฮะ คนเรามันเพื่อน นี่นะมันเพื่อนมันยังเขานี่นะ
บ่นะก็มีบัดมองมีกับบ่มีนั่นน่ะเขาเอานะ
เออมันเลือกบอลได้
แต่ว่าคันว่าบ่มีเสียค่าน้ำมันค่าพันหนึ่ง
เออ
แน่เนี่ย
แม่นบ่
มันเป็น บ้านนะ เดี๋ยวเขาเลย
ยากได้นะ
ฮะ
วันนี้ เพราะแดนเขามันก็หัวเนี่ย
มันเป็นได้ไง
มันบ่อยากมันบ่อยากมีเหตุการณ์คือบ้านเฮาแล้วมัน
เพราะว่านานพักเลยนะพักมันหน
บอลได้บอลบ่
บอกกับบ่ติเขาบ่ได้เขาก็เสียค่าน้ำมันให้
เออก็แม่นตอนนั้นว่ากัน บ่นี้เนาะ
บัดน้ำจะคุยเลยนี่
อ่ะบนหกเลย
ที่เที่ยวเลย
อ่ะบนบนอะไร
แปดเลย
แปดแล้ว
เจ้าบ่ไปขอซื้อน้ำมันน่ะขอเพิ่นน่ะ
นั่นนะ
เออ
เออไปว่าน้ำคุณ
ปานนั้นแม่เพิ่นเศร้านี่ให้มาก็บ่มายังไปหารถอยู่เว้ยว่ะ
ไปเขาไปนั่งบริโภคพ่อเขาได้เขาเขาขึ้นไปมาว่าลุงคำบนพี่
เอ อ
มันนี่ออกมาเหมือนพ่อบอกคำเอารถไปเฮือนสบุญพุ่น บ่เอาก็ยากว่ะ
กับเพนมตัวนี้อ่ะ
มันพ่อได้เนี่ยน้ำนะว่า
อืม
โตออกไปรถที่จอบนใดมาขึ้นโทรมาบอกว่าก็คงโตออกไปว่ะ
เออ
อันนี้พบคำว่าโตออกไปเฮ็ดรถว่ะ
เออ
เอาไปทักไปทางรถไปทำว่ะนะ
เออ
บ่ได้ออกมารถ มันโดนเพื่อนมันบ่ไปชอบมันก็เอานี้อันนี้นะ
ถ้าว่าเพื่อนน่ะ
ขอบใจขอบใจด้วย เอาเอาอยู่นี่มันก็สะดวกอยู่ว่ายุ่มน้ำมันอาบมันไหลหมดเลยเลย
เออเอายันว่าอยู่น้ำอาจจะมาหกพัดหกหกพัดหกมี
รถพักเขายุ่มใช้คู่เอาไปเพราะว่าเพราะยามฝนมันมันเปื้อน
ใครเปล่านะ
อันแม่น้องมะนาวเนี่ย
เอาน้องมะนาวมัน
ยามฝนมันเปื้อน
น้องมะนาวมันจังไม่ได้หุยหิวน้ำไก่ว่ะ
มันอยู่นี่กันน้องมะนาวสิมักใช้
ใส่เบิ้งใส่ใส่ไปคนเลือดเท่านี้นะ
อันเรียกบอลช่อนี้
เนาะ เออ
แต่ที่คนเขาก็สาวขึ้นจะให้เจาะอยู่นี้ มันนี่แม่พนอเองนั่นแม่น้องมะนาวแล้วว่า มันเปื้อนยามฝนไปยังเจาะ
เออ
บ่เจาะเลยมันนี่คอยได้ว่าเสียวใช้ อันนี้บ่แดนว่ะ
อ่า
แดนมันแดนตรงนี้แหละถ้าจะเอานี่บ่
อืม
เจ้าน่ะ ลุงแสดงนะมันบ่เอาไปจ้าอยู่นี่มันเป็นหน้าบ้านมันว่า
มันตันทางเนาะ
เออวันนี้น่ะง่ายๆว่ามันนี่นะ
เออกระแมนอยู่
ที่ว่าเสียหมูนี่ มันยังนั่นอยู่หรอกเอาจะเอาอยู่เจ๊เราสบายว่ะมันสุดเลยมันเลยก็ดีเนาะอยู่นะ แต่ตั้งใจเอามันมักว่าน้องมะนาว มักอยู่มันว่า
อืม
อันนี้เอาฉันมันนี่นะ
อืม
บอกคนนั้นไงมัน เพราะว่าเขาอาบน้ำอย่างมันไหลมันเลย ยุ่งสบาย
เจ้าว่าเจ้าว่าไปขออันน้ำนะเพิ่นนะ
ขอน้ำน้ำคูณ
เช้านี่เพิ่นเลอะเละไปหาน้ำน้ำรถบ่มีรถบ่มีหยังเพิ่นว่าเอ้าบ่ได้เจาะ
ไปออกมานี่นะถามมันว่าคุณเขาว่า เขาว่าน้ำน้ำตัวว่าบ่ได้เขาบ่ได้จักมันว่า
เออ
เอาบ่จักเฮ็ดได้บ่ได้ตัวใช่บ่เขานั่น เขาก็ถามอยู่ว่าเขามาเขามาเขาว่าสิพาเฮ็ดอยู่มันว่า
อืม
เรื่องน้ำในน่ะอยู่ตัวรถโตแล้วก็มีหยังก็แล้วสิบอกกันประชุมแดน คุยกับตัวเด้อเพิ่นเพิ่นสิให้ตัวตัวเสียนั้นเพิ่นเท่าใด บ่จักมันว่าแล้วแต่เพิ่นสิให้เฮาบ่ได้ว่าหยังมันว่า
อื ม เฮาน่ะเว้ายากนะซุมนี่บอกมาก็ยากคือแบบจักสิว่าได้ได
เจ้าตัวมันว่าเจ้าตัวเฮาตัวนี่ได้ก็ยังบอกคือว่า มันเขาคาอยู่เรียกให้ทาง
เออ
ท่านแต่ ว่าสิโทรไปบอกจะคือมันบ่มีเน็ตข่อยไปป่าได้วานนี่
โอ้
มันบ่มีเน็ตเลยบ่ได้โทรบอกเลย
ข่อยก็อยากหาเจ้าอยู่เจ้าบ่โทรบอกข่อย
นั่นแหละที่ว่าข่อยมันบ่มีเน็ตข่อยไปไกลเลยไปป่าพุ่น มาตอนแรกข่อยบ่ได้บอกเลยมันค่ำเลยเก้าสิบไปบ่ได้ดอกว่านะ
เจ้าไปนำเช้านี่เพิ่นบ่ได้อยากไปบุญบ้านน้อยบ่ตอนเฮาสิไปเพิ่นจะไปบุญบ้านน้อย
บ่บ่ได้พบเขาอยู่เรือนนั่นเขาเขาย่างขึ้นมาพี่เลย
เออ เออ
บ่ได้พบเขามาพบอยู่นี่พี่
ตอนตอนอันว่าเฮาอัน สิออกมาหน้านั่นนุ่งเสื้อเตรียมจะไปบุญบ้านน้อยผู้ใดบ่ได้อยากมานี่เด้
เออเขาเฮือนใกล้ ตานุ่งผายแล้วว่า หาไผแล้วว่า
เออ
มาหา แม่น้องมะนาวนี่นะตัวไปแล้วเราตามหลังกันเพิ่นสามคน
เออ
ในเครื่องใหม่ได้เราอ่ะ
เออ
เอาเพิ่นสิไปยังจักแท้เราอ่ะ
เออ
แต่ที่ว่าไปลาดอยู่ทั้งวัดพุทธ ไปพุ่นผมเห็นเป็นพญากันเห็นลุงนี่
อืม
เห็นลุงคำเพิ่นพี่
ไปหาแนวรถไถมาแก่เด้แก่น้ำ
หาไปหาเป็นรถไถเขาไปหารถไถ วันนี้พ่อลุงเพิ่นขึ้นไปเฮือนสะบุญ วันนี้เรา เอารถไถไปขับบ่เป็นป่ะนี่
เออ
ผมต้องบอกเขาเราติงมาบอกพ่อที่บอกเขามันบอกเขาเขาแต่พ่อเขาโตได้ไล่ได้น้ำนะติงใช้การให้ว่ะ
อืม
เขาแล้วบอกครับนะ วันนี้ ตัวไปรอดว่าที่ที่ว่ามันพูดแล้วว่า
เพิ่นเพิ่นกับข้าวเจ้าเพิ่นมา
เออเพิ่น
เออ
ได้แล้วน้ำน่ะว่าสบายแล้วมันดี มาว่าน้ำหมดพูน โตจะได้เท่าไรก็ว่าน้ำเพิ่นเด้อว่าแล้วเพิ่นสิให้เฮาปัญหามัน มื้อไหนเฮาว่าสิซอยอยู่มันว่า
คือว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็จ้างให้แล้วเนาะเฮาก็เฮ็ดของอยู่ของกินก็เฮ็ดมาสู่เพิ่นกินแหล้วเด้จ้ะ
เฮาเงินอยู่มันว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้บัดนี้ยังบ่ตื่นเต้นมันว่าอีแม่งน่ะเพิ่นหลายนี่มาเฮ็ดมาหยังมา
เออ
แม่
หาหันหานี่มาไว้รถมาเว้านำเฮาก็เฮาก็สิช่วยอยู่เพิ่นว่า
แต่ญาติบ่ให้ญาติเพิ่น
เฮาถามเท่านี้เพิ่นมีแต่ว่าย้านบ่ให้ย้านบ่ให้เด้
เพิ่นญาติเขาบ่ให้เพิ่นว่า
มันมันเขา บ่กล้ามาเว้าเขาบ่กล้ามาบอกว่ายันว่าบ่นี้บ่ให้นั่น
เอ อ
ญาติหลายเพิ่นเนาะ
มันยังก็ต้องถามก่อนเนาะ
เออ
ให้รู้จักซะก่อนบ่ให้บ่ให้ก็ต้องถามก่อน
แต่แรกสไลด์เว้าเช้านี่เออสไลด์เว้าเช้านี่ว่าเขาว่าให้บ่ให้ก็จะถามเบิ่งก่อนเทื่อเพิ่นให้ก็มีว่ะ
เขาบ่กล้าเด้ มันรออยู่แต่ว่านี่บ่พูดน่ะ
อืม
รอว่าเขาว่าเขาออกมาแล้วมันสิเอา ทางเฮือนมันตั้งน้ำมาป้าเมียนบ่อนใดสิสิเจาะนะ
อื
ทางเพิ่นก็รอท่าซอยอยู่เนาะ
ม
แล้วรอถ้าซอยอยู่
โอ้ยแต่ว่าเจ้าของเองก็บ่ตื่นเต้น
มันกับพี่น้องเขาเองเด้เนาะ
แม่
อืม
พี่น้องกันเอง
พี่น้องเขาก็ ว่ารอซอยเพิ่นน่ะบ่นี่ได้เฮาว่าอีแม่งน่ะ
อืม
อันนี้คนแรกมาซะนี่เขาได้ถามว่า เอ้า คือได้ยินว่าว่ามื้อนั้นน่ะเฮาถามว่า มื้อไหนสิมาเจาะน้ำ บ่จักนำเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้บอก
อืม
เขาบ่ได้เว้าซี่นะ
อืม
บัดนี้พอพูดว่าจักอยู่แต่เขาบ่มาเว้านำเฮา
อืม
เขาสิซอยบ่จักของเฮ็ดเจาะหม้องไหนมันว่า
อืมอืม
หมอพูนผู้เอารถมาเนี่ยนะ
อ๋อ
ตาน้ำอยู่หั่นมาแต่
เป็นหยังคือว่าได้เจ้าบ่นี่
เจาะบัดนี้วันนั้นเพิ่นว่ามันมันเปื้อนบัดยามฝน
เพิ่นย้าย อืม
บัดนี้ก็อยากมาเอานี่มา เป็นหน้าบ้านน่ะบ่อยากให้มันเปื้อน
อู้คักอะไรเนาะพี่น้อง
เราก็เรื่องเรื่องยูทูบเบอร์ได้เวลาเรื่องธรรมดา หน้าเออ
อ๋อเพิ่นสิได้พี่น้อง อากาศครึมๆคือฝนสิตกพี่น้องมัน ก็เตรียมสิลงหั่นแหละเบิดนี่ก็ ประมาณจักเม็ดก่อนนี่ลุง ประมาณจักเม็ด
ได้ข้าวไปเนี่ย
ได้ซาไปแล้ว
ข้าวหาเขา
สหาทกเม็ดเลย คะแนนว่าถึงน้ำจักเม็ดนี่
น้ำ ยี่สิบแปดเมตร
สิบแปดเม็ด ฮอดฮอดน้ำระยะบ่
ว่าดอกการเลิก ลงน้อย
เออเผื่อมันน้ำเบิดน้ำยังเนาะ ถ้าอยู่พี่น้องเอ้ยเจาะเจาะยามนี่แบบว่าน้ำมันก็สิเลิกเนาะอยู่อยู่อยู่เลิกนะเฮากะ เจาะเผื่อเนี่ยเพราะฮะเจาะยามฝนนี่น้ำมันสิอยู่ตื้น ถึงน้ำไว้บัดน้ำแรงมันก็เบิดน้ำเนาะพี่น้องเนาะถ้าเจาะยามฝนน่ะนะ อันนี้เขาเจาะใส่ยามฝน เอ้ยว่าผิดเจาะยามแรงน้ำมันก็สิอยู่เลิกแน่เจาะลงเลิกเลยอ่ะ อ่าพอยามแรงมามันบกลงบกลงบกลง เขาใส่ยามแรงมันก็สิใส่ได้โดนแน่นะพี่น้อง ปลูกน้องน้องมะนาวมาแก่น้องมา ไปแก่น้ำมา ใส่อ่า ไปแก่น้ำมาเจาะน้ำบาดาล ให้มันแบบว่ามาใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องเอาอ่ะนะเอาน้ำแก่น้ำมาใส่ ลำบากพอสมควรไปแก่น้ำอยู่กำลังนะมามาเจาะน้ำเนาะ เคยหลังหน้าเคยพี่น้องเพิ่นเนาะแก่มาใส่ตัวนี้ เพื่อเป็นการเจาะน้ำบาดาล อยู่ของเจ้าของกระสะดวกเนาะ น้องทรายน้องมะนาวผม ปวดปวด เมื่อยบ่ทัตเตอร์เมื่อยอยู่บ่ เออ บ่ ไงคึมคึมพี่น้องเอ้ยคือฝนตก ใคร ใครจะมันบดเนาะเมื่อยบ่เมื่อยบ่โซเฟอร์นี่ โอ้ จะได้มาพักกินเป๊ปซี่ อารมณ์ไทยหน้าเนาะแก อย่าไปรัดหน้าได้สว่างเลย เนาะ ตะกี้พระสิเจาะอยู่ต้นหุ่งมันมันเปื้อนยามฝนเนาะพี่น้องก็เลยมาเจาะอยู่นี่ อยู่ทางเหนือพี่พระ เพื่อจะได้น้ำก็เป็นของง่ายพี่น้องเนาะ มีเงินก็ไปเจาะได้โลดได้พี่น้องไว้ต้องเบิ่งจังหวะแล้วก็เบิ่ง หาน้ำหาทามาเจาะอีกพี่น้องเอ้ยอู้สารพัดเนาะ ฝนเคยตกเมฆครึมๆมาแล้วค่ะแต่บ่มีแดดโอ้บรรยากาศดีกับการ เหมาะแก่การเจาะน้ำบาดาลเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งเทิงฟ้าบริเวณใกล้หนองนาหนองมะนาวพี่น้อง ท่านน่ะสิเป็นหน้าหมู่หน้าคนหน้าอย่างเนาะท่านก็เป็นเป็นห้วยทางนี้ ใกล้ห้วยใกล้ห้องแน่นาเรามีดอกจำปา บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมีงัวมีหยังโอ้คักคักคัก
ได้ เพื่อใจไว้เนี่ยมันก็ได้
เพิ่นเอาถังสีตักเขาได้ปะ เอาถังสีตักเอา ไล่เราสักคล้องเลยบ่สลาย อืม ไล่ลงหนทางเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเลย
ไปแล้วพวกเราเด้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนี่เด้อขอบใจแม่หักอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์ ขอบใจแม่หักทางสวิตเซอร์แลนด์เนาะที่เพิ่น ที่เพิ่นซอยเหลือน้องมะนาวเนาะแล้วก็ให้เขาขึ้นเป็นสะพานบุญเนาะขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย แม่หักอยู่สวิตเซอร์แลนด์เป็นแม่หักของน้องมะนาวขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขตลอดปีตลอดไปเนาะนอนหลับก็ขอให้เพิ่นได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้เพิ่นได้เงินแสนเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้แม่ได้สิ่งนั้นเด้อเป็นห่มโพห่มใจให้ลูกให้หลานตลอดไปอายุหมั่นขวัญยืนได้ไหมเด้อคลิปนี้เซากึ่มกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซากึ่มเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเดี๋ยวถาดน้องมะนาวมาก่อนเพื่อกำลังเมื่อเอากับข้าว มาสู่ อ่าคนเจ้าเจ้าน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะเซากึ่มก็ถาเพิ่นอยู่นี่เนาะ กะ เซากึ่มก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจและทุกคอมเมนต์เนาะเซากึ่มก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละค่ะเซากึ่มกดหัวใจให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะบางครั้งก็บ่ได้เข้าไปตอบเนาะ กับติดเซากึ่มก็ให้ให้ความ ใส่ใจกับกับคอมเมนต์ทุกทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบมขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนสินะทุกคนอีกทีหนึ่งเนาะถ้าเซากึ่มว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ผมกับบริวีเลยเฝ้าแล่นเลยพี่น้องเอ้ยแล่นมาเลย คลิปนี้เซากึ่มกะฝากไว้สำนี้พบกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี